สัญญาณเตือนหน้าแก่รู้แล้วแก้ได้ค่ะ หน้า V shape นะคะ หรือว่าสามเหลี่ยมแห่งความงามหัวคว่ำค่ะ จะเป็นตัวที่บ่งบอกอายุบนใบหน้าของคุณค่ะทำให้คุณดูอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะ แต่น่าเสียดายเหลือเกินนะคะ ว่าสามเหลี่ยมแห่งความงามเนี้ยค่ะ เมื่อคุณอายุเพิ่มมากขึ้นเลย ยี่สิบห้า ไปแล้วค่ะ สามเหลี่ยมแห่งความงามนี้นะคะ จะเริ่มกลับหัวขึ้นค่ะ ซึ่งทำให้ใบหน้าของคุณนะคะ ดูมีอายุนะคะ แล้วก็แก่ลงนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะจะบอกให้คุณทราบว่าทำอย่างไรค่ะ สามเหลี่ยมแห่งความงามบนใบหน้าของคุณนะคะ จะยังคงหัวคว่ำเหมือนเดิมนะคะ หรือว่า V shape นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย forty Up Channel นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งเป็นเพื่อนกันนะคะ เมื่อคุณอายุเพิ่มมากขึ้นค่ะ ผิวหน้าของคุณนะคะ ทั้งชั้นในและชั้นนอกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะ เนื่องจากปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกนั่นเองค่ะทำให้ผิวหน้าของคุณนะคะ เซลล์ผิวค่ะ เริ่มฝ่อตัวนะคะ แล้วก็หดตัวลงค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุให้ใบหน้าของคุณนะคะ สูญเสียความกระชับค่ะ แล้วก็หย่อนคล้อยเกิดขึ้นค่ะ จึงให้หน้าของคุณนะคะ ดูแก่กว่าวัยหรือความเป็นจริงนั่นเองค่ะแล้วก็ทำให้หน้าของคุณนะคะ เปลี่ยนรูปทรงนะคะ จากตัว V shape เนี่ยกลายเป็น U ได้เลยค่ะ หน้า V shape สามเหลี่ยมแห่งความงามนะคะ ตัวบ่งบอกอายุบนใบหน้าของคุณค่ะ สามเหลี่ยมแห่งความงามนะคะ คือรูปหน้าที่มีความอ่อนเยาว์ค่ะ หรือเป็นรูปสามเหลี่ยมหัวคว่ำนั่นเองค่ะ เซลล์ผิวหน้านะคะ จะมีความกระชับค่ะ แล้วก็มีวอลลุ่มนะคะ กระจายตัวกันอย่างสม่ำเสมอบนผิวหน้าของคุณค่ะ จนกลายเป็นรูป V shape นั่นเองค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะว่าสามเหลี่ยมแห่งความงามนี้นะคะ จะเริ่มกลับหัวขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นต้นเหตุให้ใบหน้าของคุณนะคะ ดูแก่ลงนั่นเองค่ะสามสาเหตุนะคะที่ทำให้ใบหน้าของคุณนะคะ เปลี่ยนจากหน้า V นะคะ เป็นรูปตัว U ค่ะหนึ่งค่ะ เป็นเพราะตอนสาวๆนะคะ ร่างกายของคุณผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนได้มากค่ะ ผิวของคุณก็เลยดูนะคะ กระชับแล้วก็อ่อนเยาว์นั่นเองค่ะ แต่เมื่อคุณอายุมากขึ้นนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนถูกผลิตลดน้อยลงค่ะ ทำให้เซลล์ผิวที่ผลิตออกมานะคะ น้อยลงด้วยค่ะ คุณภาพก็ด้อยลงนะคะ แล้วก็มีขนาดที่เล็กลงค่ะ ฝ่อตัวลงนะคะ ทำให้ผิวของคุณนะคะ หย่อนคล้อยค่ะ แล้วก็ไม่กระชับนั่นเองค่ะสอง ชั้นหนังแท้นะคะ มีองค์ประกอบหลักๆนะคะ ก็คือคอลลาเจนกับอีลาสตินค่ะ ทำให้ผิวของคุณกระชับและก็ยืดหยุ่นได้ดีค่ะ แต่เมื่อคุณมีอายุมากขึ้นนะคะ การผลิตคอลลาเจนในร่างกายค่ะ จะน้อยลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกๆหนึ่งปีค่ะทำให้เซลล์ผิวของคุณที่ผลิตออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะไม่กระชับค่ะ แล้วก็เสื่อมคุณภาพลงนั่นเองค่ะสามนะคะ ผิวชั้นลึกหรือชั้นไขมันค่ะ จะเป็นชั้นที่ช่วยเสริมนะคะ คงรูปทรงใบหน้าของคุณเอาไว้ค่ะชั้นไขมันนะคะจะมีความหนาแน่นที่ลดลงค่ะ เมื่อคุณอายุมากขึ้นนะคะ เป็นสาเหตุให้หน้าของคุณนะคะ ยุบตัวลงได้อย่างชัดเจนค่ะ เปลี่ยนจากรูป V เป็น U นั่นเองค่ะ วิธีการยกกระชับหน้าที่หย่อนคล้อยนะคะ ให้กลับมาเป็นรูป V ต้องทำยังไงคะฟิลเลอร์นะคะเป็นสารที่ฉีดเพื่อเติมเต็มบนใบหน้าค่ะทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะ รอยหมองคล้ำดูจางลงค่ะ แล้วก็ยังช่วยแก้ไขโครงสร้างใบหน้าของคุณอีกด้วยค่ะ ให้ดูเด็กลงนั่นเองค่ะ ฟิลเลอร์นะคะเป็นสารสังเคราะห์มาจากตัวไฮยาลูรอนค่ะ ซึ่งมีผลให้ใบหน้าของคุณดูมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ ใบหน้าดูเด็กลงค่ะ แล้วก็ริ้วรอยนะคะ ตื้นเขินมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฮยาลูรอนนะคะจะมีคุณสมบัติที่ช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวของคุณค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มเส้นใยคอลลาเจนให้มากขึ้นค่ะ ช่วยแก้ปัญหารอยยับนะคะ แล้วก็ร่องลึกค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของใบหน้าที่แก่นั่นเองค่ะ ไฮยาลูรอนนะคะที่ใช้กันทั่วไปในท้องตลาดนะคะ ที่เห็นกันก็จะเป็น hyaluronic acid ค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะได้มีการพัฒนาค่ะเป็นโซเดียมไฮยาลูโรเนตค่ะ ซึ่งมีโมเลกุลนะคะที่เล็กกว่า hyaluronic acid นะคะ จึงสามารถซึมลึกเข้าสู่ผิวได้มากกว่าค่ะ และยังสามารถนะคะที่จะอุ้มน้ำนะคะได้มากถึง หนึ่งพัน เท่าเลยทีเดียวค่ะ มีความเสถียรนะคะ แล้วก็คงทนได้นานกว่าด้วยค่ะในผิวหน้าของคุณค่ะ อย่าลืมกด subscribe ไลค์กระดิ่งเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับเพื่อนเก่าค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยสำหรับทำคลิปถัดไปด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้ปุ้ยลาก่อน สวัสดีค่ะ
สวยย้อนวัย มั่นใจใช้แอลญ่า